อู้โยนเข้า เตะเอาวางเตะวางเตะบ้าง เอาวางเตะสิ ให้น้องเล่นบ้างสิ อุ้ย
ก็เตะมันไม่ทันอ่ะ
เตะ
มาเล่นได้ไหม
เล่นได้
อยาก อันนั้น
อะไร
มันเล่นได้ไหม
มันไปเอามา เร็ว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  เตะมาให้น้องมั่ง เตะไม่ใช่โยนมั่นเตะ วิ่งเตะ
เตะมา
เตะเลยเตะอุ้ย มันเตะมามันเตะมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เตะ เตะเตะ มาเตะเขาก่อนลูลูวิ่งวิ่งวิ่งลูลูลู อุ้ยโอ้ เขา โอ้
เย้มันชนะ เตะมันเตะนี่ไวคีเหรอ ฮะ
เก็บวิ่งนะ โช อู้ วิ่งดิวิ่งดิ พี่วันวิ่งไปแล้ว เตะมาเตะมา เตะมาเตะมา อุ้ย เตะเตะเน่เน่เตะเน่เน่เตะ มันโดนน้องเดี๋ยวโดนน้อง เอ้ย ไม่เข้า